อันนี้เตรียมล้อมหัวไหมเนาะ
เจ้า
นี่ใจถุงเซลล์เขาเงี้ยกะ โอ้ปาดเป็นเส้นนี่เลยเนาะ
เจ้า
นี่ เยี่ยมเลย นี่ปอสวิงขนไม้มาละ ครับผมตอนนี้ภารกิจของ พี่น้องชาวบ้านสันสลีก็ปลูกหญ้าแฝกกับจะไคร้เรียบร้อยแล้วครับก็ ภารกิจต่อจากนี้เขาก็จะต้องมาล้อมหัวครับ และตอนนี้อุปกรณ์ในการล้อมหัวก็ได้เตรียมไว้แล้วนะฮะลัก ไม้ไผ่เหลา เรียบร้อย นะฮะ แล้วก็นี่ครับปอสวิงก็เอาไม้ไผ่มาเสริมล้อมหัวให้รอบนะฮะ นี่ครับใจลวด ใจเส้นลวดเล็กนะฮะ แล้วก็ขึงกับอันลักตีปักไว้แล้วก็ผูกด้วย ถุง พลาสติก นี่ฮะ เราเรียบร้อยแล้วนะบ้านเนาะ
ครับ
นี่สุดยอด
ยอด
คนเดียวหิมตายคนหลายเนี่ยเหมือนเล่นเนาะ หรือนั่งเหลาจับจับจับเรียบร้อยหมดนะฮะนี่
เนี่ยนี่เจ้ามันแล้วล่ะ
นั่นนะกะ นี่แหละครับความสามัคคีครับถ้า งานใหญ่แบบนี้นี่ทำคนเดียวบ่ได้แน่นอนครับต้องใจความสามัคคี กลุ่ม ใหญ่ๆทำช่วยกันพร้อมกันเนี่ยกำเดียวเรียบร้อยนะฮะ ที่เหลือก็ใคร มีพื้นที่ตรงไหนรับผิดชอบก็แยกย้ายกันไปทำนะ
ยายเอากดลงมานี่
นี่ครับ นี่ครับ คนเลี้ยงควายเพิ่นจะฮู้นิสัยควายครับว่าเวลาจะฮื้อมันไปตั้งซ้ายตั้งขวาหรือบ่ฮื้อเข้าตัดใดนี่เพิ่นจะฮู้วิธีนะ เพราะฉะนั้นควายบ่ใจปัญหาครับเพียงแต่ว่าเขา
ยาย
ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันช่วยกันทำนะฮะนี่
เอาอันขาวๆล่างให้ยาปันฮั่น เออนะกองฮะเดี๋ยวยาปันจะมามัด
<laughs> นี่ครับโอ้ โครงการอารยเกษตรหนองเล็งทราย บ้านสันสลีอำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยาครับใคร อยากหู้อยากหันความคืบหน้าแหมน้อยแปลงผักจะงามขนาดไหนติดตามไปเรื่อยๆครับ ผักปลอดสาร นี่ครับ แผนกเหลาก็เหลาไปแผนกปักไม้ก็ปักไปครับนี่ ปักลักเสา แผนกผูกลวดก็ผูกไปนี่ เป็นยังครับปลูกหญ้าแฝกกันเรียบร้อยละนะฮะตอนนี้ก็เป็นงานของใครของมันละนะครับ นี่ครับโอ้ ตอนนี้เขากำลังจะบังคับให้ควายเดินทางเดียวครับ เว้นบ่ฮื้อขึ้นสันบอละแล้วก็ เดินเลาะ ขอบบ่อออกมานะฮะ แล้วก็ลงหนองได้เลย นี่ครับ
กว่าปูนานเมียละปะต๊ะ
นี่
มันต้องคิดเอาไปตัวเห็นด้วยเจ้าเอามาอ่ะ เมียละเฮียเอ
ปอสวิงก็เตรียมไม้สำหรับปักลักเพิ่มนะ ไม้ตีมานี่อาจจะแบบปอครับเพราะฉะนั้นล้อมในล้อมละล้อมฮือแน่นหนาไปเลย นะพ่อเนาะ เอาแบบ ต้องได้เข้าไปยำละ
แบบปลอดภัย
ปลอดภัยเลยครับไหนๆทำแล้วทำให้ปลอดภัยไปเลย นี่ฮะ เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องชาวบ้านสันสลีครับ โดยการสนับสนุนของเกษตรอำเภอแม่ใจเกษตรจังหวัดพะเยาพัฒนาชุมชนนะฮะกรมโยธา ครับ
ไปถนนเข้าได้ไหน
นี่กันรอบนอกเนี่ยกันฮะ
จะล่อหัวไปนี่เนาะ
อ๋อล้อมนี่เลย ล้อมขอบในหรือขอบนอก ขอบในแปลงพักเขาเลยดีกว่าเนาะ
แล้วไว้พัก
กันถนนออกข้างนอกเนาะ กันถนนออกข้างนอกเนาะ นี่เลยอันต่ำลักอันนี้เลยเปล่า
เอาหน้าละที่น่ะเอาห่างไว้กัน
ห่างจากลักนี่มาสักประมาณเมตรหนึ่งก็ได้ ตั้งไหนกว้างน้อยกับห่างนักน้อยนั่นตั้งไหน
น่าทำกีดมาถมออกได้เปิดนะ
ถ้ามันกรีดกับถมออกได้เฮ้ยถมออกมาได้แล้วป่ะมันเข้าในเขตป่าไข่เปิ้น <laughs> พื้นที่ตอนนี้เขาจะไม่มีการถมเบิกแล้วนะฮะเพราะว่า เข้าไปในเขตป่าไข่เยอะละนะฮะเพราะฉะนั้น ถมสูงได้นะฮะแต่บ่ถมเบิกข้างนะฮะ เพราะฉะนั้นพื้นที่เขาก็กันไว้สำหรับ ทางขึ้นของ รถเวลาจะขนดินขึ้นไปถมฝั่งปุ้นครับเพราะว่าการพัฒนาหนองในเฟสที่6ก็จะมีการลอกสันถนนให้เตี้ยลงแหมน้อยนะฮะแล้วก็เอาดินมาทิ้ง จุดที่ทิ้งดินก็จะเป็นจุดนี้เป็นจุดหลักครับ ก็ ทำอันเดียวกรมชลเปิ่นจะมีปัญหาเรื่องจุดทิ้งดินแหม เพราะฉะนั้นก็ ถ้าได้หู้โครงการล่วงหน้าแบบนี้เขาก็จะได้ วางแผน กับเจ้าบ้านตัวนะจะได้ไม่ต้องไปลื้อแปลงเปิ้น ทีนี้มาดูครับ หัวก็ เริ่ม ทำละ เดี๋ยวมาดู ผลงาน คร่าวๆกัน สำหรับท่านผู้ชมที่ดูแล้วว่าเอ๊ะทำไมมันปลูกกันมอกอีบ่ต้องห่วงครับเดี๋ยวปลูกงามแน่นอนครับนี่เปิ้น ปลูกไว้หมายตีของตัวเก่าก่อนนะฮะเดี๋ยวจะสับสนนะว่าตอนนี้แปลงปลูกเขาแบ่งได้50แปลงนะฮะ50แปลงหลายๆคนก็ยังบ่ฮู้พื้นที่ของตัวเก่าเตื้อนะฮะเพราะฉะนั้นการขุดปลูกครั้งนี้นอกเหนือจากจะไข่กับอัน แย่แฝกแล้วนะฮะเดี๋ยวแต่ละแปลงของแต่ละคนก็จะหาผักมาปลูก แล้วก็ขึ้นแปลงให้สวยงามตัวนะฮะแต่ตอนนี้นี่เป็นการ ขึ้นขอบขึ้นโครงไว้ก่อนนะฮะนี่ฮะ ล็อกไว้ว่าเส้นของแต่ละคนอยู่ตัดใดพื้นที่อยู่ถึงตัดไหนนะฮะก็จะเป็นการแบ่งพื้นที่ไปในตัว สำหรับพื้นที่ไหนที่มันแคบไปเขาก็จะเว้นไว้สำหรับเป็นทางสัญจรเลยนะฮะ สำหรับทางที่ใจลำเลียงดินของ กรมชลในอนาคตในการพัฒนาหนองในเฟสที่4นะฮะก็จะอยู่ขอบนอก นะครับส่วนด้านนี้จะเป็นทางแคบก็คือเป็นทางรถไปเลยจะบ่มีแปลงพักอยู่นะฮะ ก็ตรงนี้ก็เว้นไว้แล้วก็ ตีเรือก็ ขึ้นสันขอบสระได้เลย เพราะตอนนี้การขุดห้องไส้ไก่เชื่อมต่อระหว่างบ่อที่2กับบ่อที่3ก็ขุดเสร็จเรียบร้อยแล้วอบจ.พะเยาก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้จะบ่มีเครื่องจักรขึ้นละก็สามารถทำแบ่งแปลงเป็นแปลงพักได้เลยนะฮะ นี่ ก็อัปเดตให้ พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอแม่ใจได้ฮู้ได้หันกันครับโครงการอารยเกษตรตอนนี้เท่ากับว่าทุกคนมีแปลงของตัวเก่าละ จำนวน50แปลงครับ49บวก1นะฮะของผม1แปลง แปลงที่50นะฮะแต่จับฉลากได้แล้วผมได้แปลงลำดับที่12ก็ จองไว้ว่าอยากจะปลูกผักบุ้ง ถ้าจะได้ก็อย่าลืมคอยติดตามให้กำลังใจการทำงานของพี่น้องเจ้าบ้านสันสลีนะโครงการอารยเกษตรครับแล้วก็ติดตามการทำงานของ G-Folk ด้วยครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับมีอย่างมาอัปเดตแถมก็อย่าลืมติดตามกันต่อไปครับสวัสดีครับ